ดีนะคะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้เมย์ก็จะมาทำแกง <laughs> หมูเทโพนะคะสามชั้นนะคะ บุ้งหมูเทโพนะคะ ก็น้ำมันลงไปก่อนนะคะผัดพริกแกงก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ยังไม่ใส่กะทินะคะ ผัดพริกแกงให้หอมก่อน ไม่แน่ใจพริกแกงจะเผ็ดเยอะหรือเปล่านะคะ ก็ผัดจนพริกแกงหอมนะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดไป ผัดไปเติมน้ำไปนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อไม่ให้พริกแกงมันแห้งนะคะผัดนานๆพริกแกงมันจะหอมนะคะเพื่อนๆค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็นี่นะคะหมูสามชั้นที่เตรียมไว้นะคะล้างหั่นสะอาดแล้วนะคะผัดลงไปกับพริกแกงนะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ทั่วนะคะผัดจนกว่าหมูจะสุกนะคะแล้วก็ เคี่ยวหมูนิดหนึ่งนะคะให้เปื่อย ก็ค่อยๆผัดไปเติมน้ำไปนะคะเพื่อนๆค่ะเรายังไม่ใส่กะทินะคะกะทิเราใส่ตอนใกล้ๆเสร็จเลยนะคะแล้วก็น้ำปลานะคะเพื่อนๆค่ะเหมือนเรารวนหมูนะคะ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะคะให้หมูเปื่อยนะคะ ถ้ามีไขมันเยอะเราก็ช้อนไขมันทิ้งนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ มันไม่มีประโยชน์นะคะก็มันจากสามชั้นนะคะเพื่อนๆค่ะ จากสามชั้นกับน้ำมันที่เราผัดนะคะเราก็จะ ค่อยๆช้อนทิ้งนะคะเพื่อนๆ ก็เคี่ยวให้เปื่อยนิดนึงเพราะว่าแม่ทานหมูเหนียวๆไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ลำบากในการปรุงอาหารนิดนึงเพราะว่าเรามี คนผู้สูงอายุอยู่ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ เอก็จะเติมน้ำไปเรื่อยๆนะคะเติมน้ำไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เคี่ยวหมูไปเรื่อยๆก่อน ก็พักทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะเติมน้ำให้เยอะเลยนะคะเพื่อที่จะเคี่ยวเตรียมใส่ผักนะคะเพื่อนๆค่ะ เคี่ยวให้เดือดนะคะ ก็จะเดาะเกลือป่นนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ช้อนชานะคะ ก็ให้เดือดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เคี่ยวนานนิดนึงเพราะว่า <laughs> สามชั้นเนาะ ก็เคี่ยวหมูได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เมย์ก็จะใส่ผักแล้วนะคะผักบุ้งนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ผักเยอะนะคะเมย์ก็จะทยอยใส่ไปนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอให้เขา เซ็ตตัวค่อยๆยุบก่อนนะคะค่อยๆเติม บุ้งเยอะ <laughs> กระทะเล็กไปหรือเปล่าคะเนี่ยนะคะ รอค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะไม่ให้คลิปยาวมากตัดต่อเอานะคะ บุ้งเยอะเลยนะคะเพื่อนๆค่ะชอบทานนะคะนี่นะคะ ก็จะเคี่ยวนะคะเพราะว่าบุ้งมันจะเปื่อยช้านะคะ นี่ก็จะราดกะทินะคะแล้วก็แม่บ้านสมัยใหม่นะคะ <laughs> ใช้กะทิขวดนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ไม่ชอบทานมันมากนะคะเพื่อนๆค่ะ ต้องใส่ขวดนี้ก่อนนะคะ น้ำล้างขวด เราก็จะผัดกับกะทิไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะเป็นการเคี่ยวผักด้วย เติมกะทิอีกนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าไม่ชอบทานมันนะคะก็จะเติมอีกแค่ครึ่งเดียวพอ พริกแกงร้านนี้ไม่แดงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะสีขาวแต่ว่าเผ็ดมากไม่ได้นะเพราะว่าแม่ทานไม่ด้วยเนาะ แล้วก็นี่นะคะ น้ำมะกรูดจากต้นนะคะเมย์ก็คั้นไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ เพิ่มความรสชาติเปรี้ยวของมะกรูดนะคะเพราะว่าแต่ถ้าใครไม่มีมะกรูดน้อยแต่ที่บ้านเมย์มะกรูดเยอะมากเลยนะคะ เราก็เลยแบบคั้นน้ำมะกรูดใส่ล้วนๆนะคะปกติก็ ใช้น้ำมะขามก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีมะกรูดเยอะนะคะ แต่ใส่แล้วมันจะหอมนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เคี่ยวให้ เปื่อย กระทะเราก็เล็ก <laughs> แกงเยอะนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ น้ำตาลปี๊บด้วย เราใส่ไปก่อนแล้วเราถึงจะค่อยชิมเนาะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ตัดนิดนึง ไหว ผงชูรสหรือผงนัวนะคะ ใครชอบมากก็ใส่มากนะคะ ผงปรุงรสนิดหนึ่ง ผงปรุงรสนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็แกงปริมาณเยอะก็ใส่เยอะนิดหนึ่ง ก็เคี่ยวให้ผักบุ้งเละเพราะว่าแม่ทานด้วยนะคะ เดี๋ยวจะได้เคี้ยวออกนะคะ เติมน้ำปลาอีกนิดนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่ายังไม่ค่อยเค็มเนาะ นี่นะคะ ผิวมะกรูดนะคะ ใส่ไปก่อนนะคะ เพิ่มความหอม ใส่ทั้งน้ำทั้งผิวนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็จะใส่เคี่ยวให้นัวลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ หลังจากปรุงรสเรียบร้อยแล้วเมย์ก็จะชิมนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ น้องบอกว่าใส่น้ำเยอะๆ <laughs> บอกว่าเดี๋ยวเคี่ยวไปอุ่นกินไปน้ำจะแห้งนะคะ เมย์ก็จะชิมนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ เปรี้ยวเค็มได้ที่แล้วนะคะ ขอตัดหวานอีกนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ เปรี้ยวน้ำมะกรูดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็แค่นี้เองนะคะ แกงหมูเทโพของเมย์นะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์กราบขอบพระคุณด้วยนะคะ ล่วงหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ Thank you so much my friend for you support my May channel at the time and for you watching the video Cookie Yummy my May channel on the time. Thank you. Bye bye. Love love ค่ะ.